สวัสดีค่ะ เมื่อช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา มีเหตุการณ์ปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งตอนแรกหลายคนอาจจะมองว่าเป็นแค่ความขัดแย้งทางทหารในพื้นที่จำกัดกันเท่านั้นเอง แต่เหตุการณ์นั้นกลับสร้างแรงกระเพื่อมทางเศรษฐกิจที่ต้องบอกว่าใหญ่กว่าที่เราคิดไว้มากเลยค่ะ
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาลองปะติดปะต่อภาพจิ๊กซอว์ชิ้นใหญ่กันดู คือเรามีข้อมูลในมืออยู่หลายชิ้นเลย ชิ้นที่สำคัญที่สุดก็คือ บทวิเคราะห์เชิงลึกจากสำนักงานวิจัยเศรษฐกิจมหภาคของภูมิภาคอาเซียน plus สาม หรือ เอ็ม อาร์ โอ อันนี้เขาจะเจาะลึกผลกระทบต่อเศรษฐกิจกัมพูชาโดยตรงเลยครับ
อ๋อ คือดูจากฝั่งกัมพูชาเป็นหลักก่อน
ใช่ครับ แล้วเราก็จะเอามาประกบกับรายงานนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อดูว่าฝั่งบ้านเรา เออเห็นภาพรวมเศรษฐกิจข้างหน้าเป็นยังไง นอกจากนั้นก็มีข้อมูลเล็ก ๆ น้อย ๆ จากข่าวจากเอกสารงบประมาณ มาประกอบให้ภาพมันสมบูรณ์ขึ้นครับ
ค่ะงั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการเชื่อมโยงจุดเหล่านี้เข้าด้วยกัน เราจะมาดูกันว่าเหตุปะทะกันแค่ไม่กี่วันตรงชายแดนเนี่ย มันส่งผลเป็นลูกโซ่ไปถึงเงินในกระเป๋าของครอบครัวในกัมพูชา แล้วก็ลามไปถึงตัวเลขคาดการณ์เศรษฐกิจของประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก ได้ยังไง ที่สำคัญคือมันเผยให้เห็นว่าสายสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่ดูเหมือนจะแน่นแฟ้น แท้จริงแล้วมันเปราะบางขนาดไหน เอาละค่ะ เรามาเริ่มคลี่คลายเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ย้อนกลับไปช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า ไทม์ไลน์ของเหตุการณ์มันเป็นมายังไงคะ
ครับ ถ้าดูไทม์ไลน์จากข้อมูลของ เอ เอ็ม อาร์ โอ นะครับ เรื่องมันเริ่มมาจากเหตุปะทะกันเล็กๆ ก่อนเลย วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ตอนนั้นมีทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย สถานการณ์ก็แบบว่าเริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
จนกระทั่งมันบานปลายกลายเป็นการสู้รบกันด้วยอาวุธหนักเลย ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม
สี่ห้า วันเต็ม ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ จนสุดท้ายก็มีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม โดยมีมาเลเซียซึ่งเป็นประธานอาเซียนในปีนั้น เข้ามาเป็นคนกลางช่วยเจรจา
พอมีข้อตกลงหยุดยิงแล้ว ทุกอย่างก็น่าจะจบกลับสู่ภาวะปกติได้เลยใช่ไหมคะ หรือว่าในความเป็นจริงแล้ว กระดาษแผ่นเดียวมันไม่ได้ช่วยอะไรได้ทันที
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะในความเป็นจริงมันเป็นอย่างหลังเลย คือแม้จะมีการลงนามข้อตกลงหยุดยิงเพิ่มเติมอีกครั้งในการประชุมสุดยอดอาเซียนในเดือนตุลาคมก็ตาม แต่ในทางปฏิบัติสถานการณ์มันยังคุกรุ่นอยู่มาก ความไม่ไว้ใจยังมีสูง
อืม
ด่านพรมแดนที่สำคัญส่วนใหญ่เลย ยังคงปิดทำงานลากยาวมาจนถึงปลายปี สองพันยี่สิบห้า เลยทีเดียวครับ
หืม ตรงนี้แหละค่ะที่น่าคิด คือในข่าวเราเห็นภาพจับมือหยุดยิงก็คิดว่าจบแล้ว แต่เบื้องหลังคือเศรษฐกิจมันยังรบกันอยู่ต่ออีกเป็นเดือนๆเลย กลายเป็นว่าการสู้รบทางทหารจบลง แต่สงครามเศรษฐกิจมันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ก่อนที่เราจะไปดูตัวเลขความเสียหาย อยากให้ช่วยฉายภาพให้เห็นชัดๆก่อนค่ะว่า จริง ๆ แล้วเศรษฐกิจของสองประเทศนี้มันผูกกันแน่นขนาดไหนทำไมพอมีเรื่องขึ้นมามันถึงสะเทือนได้ขนาดนี้คะ
อื ม มันเหมือนเป็นเส้นเลือดใหญ่สี่เส้นที่เชื่อมกันอยู่เลยครับ ถ้าอ้างอิงจากรายงานของ เอ เอ็ม อาร์ โอ นะครับ เส้นแรกเลยคือเรื่องการค้า
ค่ะ
เราเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ไปกัมพูชาคิดเป็นสัดส่วนถึงเอ่อ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของการนำเข้าทั้งหมดของเขาเลย โดยเฉพาะสินค้าที่จำเป็นมาก ๆ อย่างน้ำมันเชื้อเพลิง มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำมันที่กัมพูชาใช้มาจากไทยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ผ่านปตท
ก็คือพึ่งพากันสูงมาก
สูงมากครับ และก็ยังมีสินค้าอุปโภคบริโภค ผักผลไม้ที่ข้ามไปทุกวัน
แล้วเส้นที่สองนี่น่าจะสำคัญที่สุดเลยใช่ไหมคะ เรื่องของแรงงาน
ใช่เลยครับ นี่คือเส้นเลือดที่ใหญ่และสำคัญที่สุด มีพี่น้องแรงงานชาวกัมพูชาประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านคนทำงานอยู่ในไทย
โอ้โห หนึ่งจุดสอง ล้านเลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งเงินที่พวกเขาส่งกลับประเทศ หรือที่เราเรียกว่า remittances เนี่ย มันคือเส้นเลือดหลักที่หล่อเลี้ยงครอบครัวจำนวนมหาศาลในกัมพูชาเลย
ก็คือเงินที่พี่น้องแรงงานกัมพูชาส่งกลับบ้านไปจุนเจือครอบครัว ซึ่งสำหรับหลาย ๆ บ้านนี่ไม่ใช่เงินพิเศษนะคะ แต่มันคือรายได้หลักที่ใช้ซื้อข้าวกินกันเลย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ เส้นที่ สาม คือการท่องเที่ยวครับ หลังยุคโควิด สิบเก้า นี่ นักท่องเที่ยวไทยกลายเป็นตลาดอันดับหนึ่งของกัมพูชาเลยนะ
จริงเหรอคะ
ครับ คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ของนักท่องเที่ยวทั้งหมด โดยเฉพาะการเดินทางข้ามแดนทางบกเพื่อไปเมืองคาสิโนต่างๆ
อ๋อ
และเส้นสุดท้ายคือบริการและการลงทุนครับ หลายพื้นที่ชายแดนของกัมพูชาต้องพึ่งไฟฟ้า สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากฝั่งไทย ยังไม่นับการลงทุนก้อนใหญ่ๆ จากบริษัทไทยอย่างปตท เอส ซี จี หรือเครือ ซี พี ที่เข้าไปมีบทบาทในเศรษฐกิจเขาเยอะมากครับ
โห คือมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขการค้าเลยนะคะ แต่มันคือเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงชีวิตคนจริง ๆ ตั้งแต่ค่าไฟที่บ้านไปจนถึงเงินที่ลูกส่งมาให้แม่ใช้จ่าย พอมันถูกตัดพร้อมกันสี่เส้นแบบนี้ มันก็เหมือนกับภาวะหัวใจวายเฉียบพลันของเศรษฐกิจชายแดนเลย
เป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ
แล้วพอเกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลันแบบนี้ขึ้นมา เส้นเลือดเส้นไหนคะที่โดนผลกระทบหนักที่สุด เร็วที่สุด
ถ้าดูตามรายงานของ แอมรอ นะครับ ช่องทางที่เจ็บหนักและเร็วที่สุด ก็คือเส้นเลือดที่เราคุยกันเมื่อกี้เลยครับ รายได้จากการส่งเงินกลับประเทศหรือ remittances
เรื่องแรงงานนี้เอง
ใช่ครับ ในช่วงที่เกิดความขัดแย้ง มีแรงงานประมาณ เก้าแสน คนเดินทางกลับประเทศ
เก้าแสน คน
ครับ ซึ่งแอมรอประเมินว่าแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว อาจจะฉุดการเติบโตของ จี ดี พี กัมพูชาลงไปกว่าเอ่อ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
โห แล้วผลกระทบต่อระดับครัวเรือนมันรุนแรงขนาดไหนคะ
รุนแรงมากครับ เพราะข้อมูลชี้ว่าค่าจ้างรายวันในไทยสูงกว่าในกัมพูชาเกือบเท่าตัว
โอ้โห
ลองนึกภาพตามนะครับ รายได้หลักของครอบครัวหายไปกว่าครึ่งในพริบตา มันกระทบกับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
กระทบเต็มๆเลย
ครับ ส่วนผลกระทบที่ตามมาติดๆคือการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวไทยที่เคยข้ามไปเป็นหลักแสนหลักล้าน ก็หายวับไปเลย แถมยังโดนซ้ำด้วยการที่หลายประเทศอย่างสหรัฐสหราชอาณาจักรออกประกาศเตือนพลเมืองเรื่องการเดินทางมากัมพูชาอีก
ซึ่งมันเหมือนเป็นการซ้ำเติมแผลเก่าที่ภาคการท่องเที่ยวเขากำลังเจออยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นการซ้ำเติมปัญหาภาพลักษณ์จากขบวนการหลอกลวงออนไลน์ หรือพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ดังไปทั่วโลกอยู่แล้ว ซึ่งเรื่องนี้มันโยงไปถึงประเด็นใหญ่ที่ซ้อนอยู่เบื้องหลังอีกชั้นหนึ่งด้วยครับ คือเรื่องความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติ
อืม
ล่าสุดก็มีกรณีที่สหรัฐกับอังกฤษเพิ่งประกาศคว่ำบาตรกลุ่ม Prince Group ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของกัมพูชา เรื่องนี้เดี๋ยวเราค่อยกลับมาขยี้กันตอนท้ายครับ แต่มันทำให้เห็นว่ากัมพูชากำลังเจอมรสุมซ้อนมรสุมอยู่
น่าสนใจมากค่ะ แล้วช่องทางสุดท้ายที่โดนผลกระทบคือเรื่องการค้าใช่ไหมคะ
ครับ เรื่องการค้าและเงินเฟ้อ การนำเข้าสินค้าจากไทยอย่างผักผลไม้น้ำมันลดลงฮวบฮาบ แม้เขาจะพยายามหาแหล่งนำเข้าอื่นมาทดแทน เช่นจากเวียดนาม แต่มันก็ไม่ทันท่วงที
อ๋อค่ะ
ก็เลยเริ่มเห็นสัญญาณแรงกดดันด้านเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในรายเดือน ที่ซับซ้อนไปกว่านั้นคือ ในกัมพูชายังเกิดกระแสเรียกร้องให้คว่ำบาตรสินค้าไทยด้วย ยิ่งทำให้สถานการณ์มันแกะได้ยากขึ้นไปอีก
โอเคค่ะ ฟังดูแล้วฝั่งกัมพูชานี่โดนหมัดลงเข้าไปเต็มๆเลย แล้วฝั่งไทยล่ะคะ ยืนดูอยู่ข้างเวทีเฉยๆ หรือว่าโดนลูกหลงไปกับเขาด้วย เศรษฐกิจเราใหญ่กว่าเยอะ เราน่าจะแทบไม่รู้สึกอะไรเลยหรือเปล่าคะ
อืมสำหรับภาพรวมเศรษฐกิจไทยทั้งประเทศ ผลกระทบจากชายแดนอาจจะไม่ใช่พายุลูกใหญ่ที่สุดครับ แต่มันเป็นเหมือนลมกระโชกแรงที่ซ้ำเติมเรือที่กำลังเผชิญมรสุมลูกอื่นอยู่แล้วพอดี
ค่ะ
จากข้อมูลของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปทเนี่ยแนวโน้มเศรษฐกิจไทยกำลังชะลอตัวลงอย่างน่ากังวลเลยครับ โดยธปทคาดการณ์ว่า จี ดี พี ไทยในปี สองพันยี่สิบหก หรือปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะขยายตัวเพียง หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
เดี๋ยวนะคะ หนึ่งจุดห้า นี่คือโตแบบแทบไม่ขยับเลยใช่ไหมคะ ในความรู้สึกของคนทั่วไปหรือ เอส เอ็ม อี นี่มันคือภาวะที่เรียกว่าซึมหรือเปล่าคะ คือไม่เจ๊งแต่ก็ไม่โต เหมือนย่ำอยู่กับที่
ใช่เลยครับ มันคือภาวะซึมๆแบบนั้นเลย ปัจจัยหลักจริงๆ มาจากการส่งออกที่คาดว่าจะหดตัวในปี สองพันยี่สิบหก เพราะเจอผลกระทบจากมาตรการภาษีของสหรัฐ แต่ที่น่ากังวลกว่านั้นคือ ปัญหาเชิงโครงสร้างในบ้านเราเองด้วย รายงานของธปทชี้ชัดเลยว่า ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ยังคงเปราะบางมาก สินเชื่อหดตัว จนแบงก์ชาติต้องลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงเพื่อช่วยประคองเศรษฐกิจ
ซึ่งภาพนี้มันก็สะท้อนอยู่ในตัวเลขงบประมาณแผ่นดินที่ออกมาด้วย
ถูกต้องครับ ในร่างงบประมาณปี สองพันยี่สิบหก มีการลดสัดส่วนงบด้านเศรษฐกิจลงถึงเอ่อ สิบสาม จุดแปดเปอร์เซ็นต์ในขณะที่รายจ่ายบุคลากรภาครัฐยังคงสูงลิ่วถึง สามสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ของงบประมาณทั้งหมด
โอ้โห
มันแสดงให้เห็นถึงข้อจำกัดทางการคลังที่มากขึ้น ดังนั้นพอเกิดปัญหาที่ชายแดนขึ้นมาอีก แม้มันจะไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้เศรษฐกิจเราซึม แต่มันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยลบที่เข้ามาซ้ำเติมสถานการณ์ที่ยากอยู่แล้ว ให้ยากขึ้นไปอีก
แล้วถ้าจะให้เห็นเป็นตัวเลขเลย ความเสียหายที่ชายแดนมันมากขนาดไหนคะ
มีข้อมูลจากรายงานข่าวของ Daily News ที่ประเมินว่ามูลค่าการค้าชายแดนที่หายไปเฉพาะช่วง สิบ เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบห้า อาจสูงถึง หกหมื่น ล้านบาท
หกหมื่นล้าน
ครับ แต่ตัวเลขที่น่าตกใจกว่าคือ ถ้าดูเฉพาะช่วง สี่ เดือนสุดท้ายที่สถานการณ์รุนแรง มูลค่าการค้าหดตัวถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นี่แทบไม่ต่างจากศูนย์เลยนะคะ มันเหมือนกับว่าเมืองชายแดนที่เคยคึกคักเหมือนสถานีรถไฟ กลายเป็นเมืองร้างไปเลยในชั่วข้ามคืน
ภาพนั้นแหละครับ เรียกว่าทุกอย่างหยุดชะงักโดยสิ้นเชิง
เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ คือกัมพูชาก็เจ็บหนักโดยตรง ส่วนไทยเองก็กำลังเผชิญภาวะซึมในภาพใหญ่ ทั้งสองรัฐบาลเขามีแนวทางรับมือกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ในฝั่งของกัมพูชา รายงานของ เอ เอ็ม อาร์ โอ บอกว่ารัฐบาลเขาเคลื่อนไหวเร็วมากครับ มีการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือแรงงาน เก้าแสน คนที่เดินทางกลับประเทศทันที มีการช่วยจัดหางาน และก็ออกมาตรการช่วยเหลือทางการเงิน เช่น การปรับโครงสร้างหนี้เพื่อบรรเทาผลกระทบเฉพาะหน้า
ค่ะ
ส่วนในฝั่งไทย รัฐบาลใหม่ของนายกอนุทิน ชาญวีรกูล ที่เข้ารับตำแหน่งในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า ก็ประกาศชัดเจนเลยครับว่า การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งชายแดนเป็นวาระเร่งด่วนอันดับต้นๆ
แล้วนโยบายในภาพรวมของรัฐบาลใหม่เป็นอย่างไรบ้างคะ มีอะไรออกมาเพื่อรับมือกับภาวะเศรษฐกิจซึมๆ ที่เราคุยกันไปไหมคะ
มีครับ รัฐบาลใหม่พยายามเดินหน้าสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนต่างชาติ ผ่านยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า Quick Big Win
Quick Big Win ฟังดูเหมือนเป็นชื่อกลยุทธ์การตลาดเลยนะคะ มันคืออะไรคะ อธิบายง่ายๆ ก็คือ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น เพื่ออัดฉีดเงินเข้าระบบ ให้คนพอมีกำลังซื้อ ในระหว่างที่กำลังแก้ปัญหาใหญ่ ๆ อยู่ แบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน อย่างการฟื้นโครงการคนละครึ่ง หรือออกมาตรการลดภาระหนี้ต่างๆ เพื่อพยุงกำลังซื้อในประเทศไม่ให้ทรุดไปมากกว่านี้
แล้วถ้ามองไปข้างหน้าในปี สองพันยี่สิบหก แนวโน้มเศรษฐกิจของกัมพูชาจะเป็นยังไงบ้างคะ เขาพอจะฟื้นตัวได้ไหม
ทาง เอ เอ็ม อาร์ โอ เขาลองทำฉากทัศน์ที่เป็นไปได้ไว้ สาม กรณีครับ น่าสนใจมาก กรณีแรกคือกรณีฐานหรือ baseline เขาคาดว่าเศรษฐกิจจะกลับมาเติบโตได้ ห้า จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งตั้งอยู่บนสมมติฐานที่ดีที่สุด คือสถานการณ์คลี่คลายและด่านพรมแดนกลับมาเปิดได้เต็มรูปแบบในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก
ค่ะ
กรณีที่ สอง คือ กรณีเลวร้ายหรือ adverse เศรษฐกิจจะโตลดลงเหลือ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าการเปิดด่านมันล่าช้าไปจนถึงปลายปี สองพันยี่สิบหก และกรณีสุดท้าย กรณีเลวร้ายที่สุดหรือ severe เศรษฐกิจอาจจะโตต่ำกว่า สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์เลย
ถ้าเกิดอะไรขึ้นคะ กรณีนี้
ถ้าโชคร้ายเกิดการปะทะกันรอบใหม่ และมีการปิดพรมแดนยาวตลอดทั้งปีครับ
โห
จะเห็นเลยว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจกัมพูชาทั้งหมดขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่ชายแดนเป็นตัวแปรสำคัญจริง ๆ
จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะว่า ความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะจำกัดวงอยู่แค่ตามแนวชายแดนแท้จริงแล้วมันส่งผลกระทบเป็นโดมิโนที่ซับซ้อนและรุนแรงมาก มันเชื่อมโยงไปถึงเศรษฐกิจมหภาคของทั้งสองประเทศ เผยให้เห็นถึงความเปราะบางของสายสัมพันธ์ที่เราพึ่งพากันอย่างสูง ตั้งแต่ระดับแรงงานข้ามชาติไปจนถึงนโยบายการคลังระดับประเทศเลย
ใช่ครับ และมันก็พาเรากลับมาสู่ประเด็นความเสี่ยงที่ซ้อนทับกันอยู่ที่ผมเกริ่นไว้ตอนกลางครับ
อ๋อ
จำเรื่องกลุ่ม Prince Group ที่ถูกสหรัฐกับอังกฤษคว่ำบาตรได้ไหมครับ
จำได้ค่ะในข้อหาที่ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการหลอกลวงคริปโตเคอเรนซี
ถูกต้องครับ เรื่องนี้เป็นเหมือนมรสุมอีกลูกที่ก่อตัวขึ้นพร้อมๆกับวิกฤตชายแดนพอดี คือการคว่ำบาตรบริษัทขนาดใหญ่ระดับนี้ มันส่งผลกระทบในวงกว้างต่อเสถียรภาพทางการเงิน และความเชื่อมั่นของนักลงทุนในกัมพูชาโดยตรงเลย
อืม
มันทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจที่กำลังย่ำแย่จากปัญหาชายแดนอยู่แล้ว มีความไม่แน่นอนสูงขึ้นไปอีก และยังตอกย้ำภาพลักษณ์ด้านลบเกี่ยวกับอาชญากรรมออนไลน์ด้วย
นั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดมากค่ะว่า ในขณะที่ความขัดแย้งตามแนวชายแดน การปะทะกันด้วยอาวุธเป็นวิกฤตที่เรามองเห็นได้ชัด จับต้องได้ แต่เครือข่ายอาชญากรรมทางการเงินข้ามพรมแดนที่มองเห็นได้ยากกว่า ซึ่งมันเชื่อมโยงกับกลุ่มทุนขนาดใหญ่และเทคโนโลยีสมัยใหม่ มันอาจกำลังกลายเป็นภัยคุกคามต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของทั้งภูมิภาคในระยะยาว ที่มีความซับซ้อนและน่ากังวลยิ่งกว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นตรงหน้า หรือไม่